เครื่องบินรบ RTAF SkyBlade 2026 ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความทะเยอทะยานด้านการบินทางทหารของประเทศไทย และเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ของกองทัพอากาศไทย พัฒนาในโครงการเสริมสร้างศักยภาพด้านความมั่นคงแห่งชาติ SkyBlade ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยความยืดหยุ่นทางยุทธวิธีและวิสัยทัศน์แห่งการพึ่งพาตนเองด้านการบินและอวกาศ แตกต่างจากการจัดซื้อในอดีตที่พึ่งพาแพลตฟอร์มจากต่างประเทศเป็นหลัก SkyBlade คือจุดเปลี่ยนที่สะท้อนถึงนวัตกรรมภายในประเทศ ความร่วมมือระดับภูมิภาค และความสามารถด้านอำนาจทางอากาศยุคใหม่ ขณะที่สายตาของโลกจับจ้องมาที่ศักยภาพด้านความมั่นคงที่เพิ่มขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ SkyBlade คือหมากสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยยืนหยัดอย่างแข็งแกร่งบนเวทีภูมิภาค พบกับบทวิเคราะห์เชิงลึกจาก Dash Moto ในวันนี้ที่เราจะพาคุณไปรู้จักทุกรายละเอียดของเครื่องบินขับไล่ SkyBlade 2026 SkyBlade ได้รับการออกแบบให้เป็นเครื่องบินขับไล่พหุภารกิจยุคใหม่ระดับ 4.5 Generation ที่มีคุณสมบัติพรางตัวความคล่องแคล่วสูง และตอบสนองต่อภารกิจหลากหลายรูปแบบได้เป็นอย่างดี เพียงแค่เห็นครั้งแรกก็สามารถสังเกตได้ถึงดีไซน์ล้ำอนาคตที่ผสมผสานระหว่างลำตัวและปีกเข้าเป็นหนึ่งเดียว เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการหลบหลีกเรดาร์และพลศาสตร์การบิน ตัวเครื่องผลิตจากวัสดุคอมโพสิตดูดซับคลื่นเรดาร์เพื่อลดขนาดการสะท้อนเรดาร์ให้เหลือน้อยที่สุด โดยเฉพาะในมุมเผชิญหน้าและด้านข้าง รูปแบบนี้เรียกว่าเป็น stealth หรือการพรางตัวแบบกึ่งเต็มรูปแบบ ซึ่งเหมาะสำหรับประเทศที่ต้องการความคุ้มค่าและประสิทธิภาพสูงในงบประมาณที่เหมาะสม ช่องเก็บอาวุธภายในได้รับการออกแบบมาเพื่อรักษาคุณสมบัติพรางตัวระหว่างการโจมตี พร้อมกับจุดติดอาวุธภายนอกเมื่อภารกิจไม่จำเป็นต้องหลบหลีกเรดาร์ SkyBlade ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนคู่รุ่นปรับปรุงจากแพลตฟอร์ม GEF 414 ที่ผ่านการพิสูจน์แล้วในหลายประเทศ การออกแบบเครื่องยนต์ให้อัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักที่สูง รองรับการบินเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner Super Cruise การขึ้นบินในระยะสั้นและการหลบหลีกในมุมเงยสูงความเร็วสูงสุดมากกว่าแมท2รัศมีปฏิบัติการเกิน 1,200 กิโลเมตร เหมาะสำหรับภารกิจสกัดกั้นโจมตีเป้าหมายลึกและลาดตระเวนทางทะเลช่องรับอากาศแบบ Serpentine Duct ยังช่วยลดการสะท้อนเรดาร์และเพิ่มประสิทธิภาพการไหลของอากาศ ห้องนักบินของ SkyBlade เป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบมีจอแสดงผลมัลติฟังก์ชันแบบพาโนรามา ปุ่มควบคุมแบบสัมผัสและระบบโหมดนักบินที่เชื่อมโยงกับระบบตรวจจับรอบตัวแบบ 360 องศานักบินสามารถเลือกเป้าหมายได้เพียงแค่หันมอง โดยข้อมูลจากเรดาร์อินฟราเรดและฐานข้อมูลยุทธวิธีจะถูกนำมาประมวลผลรวมกัน ระบบช่วยนักบินด้วย AI ทำให้ลดภาระระหว่างการรบในสถานการณ์กดดันสูง มีระบบสั่งงานด้วยเสียงแผนที่ 3 มิติ และระบบระบุภัยคุกคามแบบความจริงเสริม AR ภายในห้องนักบินยังออกแบบมาให้สะดวกและตอบสนองรวดเร็วในสถานการณ์ฉุกเฉิน จุดเด่นอีกประการของ Skyblade คือเรดาร์และระบบตรวจจับขั้นสูง เรดาร์ที่ติดตั้งคือระบบ AESA Active Electronically Scan Array ที่พัฒนาร่วมกับพันธมิตรภายในประเทศ ให้ความสามารถในการตรวจจับหลายเป้าหมายพร้อมกัน ต่อต้านการรบกวน และรองรับการโจมตีระยะไกลระบบตรวจจับด้วยอินฟราเรด IRST และระบบตรวจจับโดยไม่ใช้คลื่นวิทยุทำให้ Skyblade สามารถตรวจพบเครื่องบินศัตรูที่มีคุณสมบัติพรางตัวโดยไม่เผยตำแหน่งตนเอง ข้อมูลทั้งหมดถูกรวมเข้าสู่ระบบประมวลผลกลางที่ใช้ AI เพื่อประเมินภัยคุกคามแบบเรียลไทม์ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของ Skyblade ประกอบด้วยเครื่องรับสัญญาณเตือนเรดาร์ ระบบรบกวนอิเล็กทรอนิกส์และระบบต่อต้านอินฟราเรดแบบทิศทาง DIRCM ซึ่งช่วยหลบหลีกขีปนาวุธศัตรูทั้งนี้ยังสามารถใช้โจมตีเรดาร์และการสื่อสารของฝ่ายตรงข้ามได้อีกด้วย Skyblade เชื่อมต่อกับระบบของเครื่องบินอื่นในฝูงบิน RTAF ได้อย่างไร้รอยต่อเช่น F-16 ไกรเพนและเครื่องบินเรดาร์ AWACS ทำให้การรบแบบเครือข่ายสมบูรณ์แบบ ด้านอาวุธ Skyblade รองรับอาวุธหลากหลายประเภททั้งอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้น สำหรับภารกิจควบคุมอากาศสามารถติดตั้ง AIM-9X AIM 120D AMRAAM และขีปนาวุธพิสัยกลาง SAB 5 ที่พัฒนาโดยประเทศไทยภารกิจโจมตีพื้นดินใช้ระเบิด GBU 39 ขีปนาวุธมาเวริกและระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์สำหรับการโจมตีเป้าหมายทางทะเล เครื่องบินสามารถติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านเรือ โดยยังรองรับการติดตั้งขีปนาวุธพิสัยไกลในอนาคต ช่องเก็บอาวุธภายในช่วยรักษาความสามารถในการพรางตัว ในขณะที่จุดแขวนภายนอกเพิ่มศักยภาพในภารกิจทั่วไป ระบบของ Skyblade ออกแบบให้สามารถปรับเปลี่ยนภารกิจได้อย่างรวดเร็ว โดยสามารถเปลี่ยนโมดูลเพื่อใช้งานในบทบาทสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ลาดตระเวนหรือสนับสนุนภาคพื้นดินได้ง่ายดาย โครงสร้างซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์แบบเปิดทำให้สามารถอัปเกรดได้ในอนาคตโดยไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องทั้งลำ ส่งผลให้เครื่องมีอายุการใช้งานยาวนานและคุ้มค่าในระยะยาว Skyblade เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายเสริมสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศอย่างแท้จริง โดยมีการผลิตชิ้นส่วนหลักเช่นระบบควบคุมอะไหล่โครงสร้างเครื่องวัดและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายในประเทศ ช่วยลดการพึ่งพาการนำเข้าสร้างงาน และพัฒนานวัตกรรมที่สามารถนำไปใช้ในอุตสาหกรรมพลเรือน เช่นการบินพาณิชย์หุ่นยนต์และวิศวกรรมวัสดุ การทดสอบภาคสนามเริ่มต้นในช่วงปลายปี 2024 โดยมีกำหนดการเข้าประจำการเต็มรูปแบบในปี 2026 ฝูงบินแรกประจำการที่กองบิน 7 นักบินผ่านการฝึกอบรมด้วยซิมูเลเตอร์ล้ำสมัย ฝึกวางแผนภารกิจและการใช้อาวุธจริงเสียงตอบรับจากนักบินทดสอบระบุว่าเครื่องบินตอบสนองดีเยี่ยม บังคับง่ายและระบบเรดาร์มีความแม่นยำสูงกองทัพอากาศวางแผนนำ Skyblade เข้าร่วมการฝึกร่วมกับพันธมิตรต่างประเทศในปีถัดไป ในเชิงยุทธศาสตร์ Skyblade ช่วยเสริมอำนาจการป้องกันประเทศให้กับไทยอย่างมีนัยสำคัญ ทั้งในมิติทางอากาศ การลาดตระเวนทะเล การตอบโต้ภัยคุกคามผสมผสานและสงครามไซเบอร์ความสามารถในการหลบเรดาร์และโจมตีด้วยความแม่นยำสูงทำให้สามารถจัดการกับเป้าหมายสำคัญได้ก่อนที่ศัตรูจะตรวจจับ อีกทั้งความสามารถในการบูรณาการกับพันธมิตรในภูมิภาคทำให้ Skyblade เป็นเครื่องมือด้านความมั่นคงที่ไทยสามารถใช้สร้างเสถียรภาพในภูมิภาค เครื่องบินรุ่นนี้ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจระดับชาติ ได้รับความสนใจจากประชาชนในการจัดแสดงนิทรรศการ งานวันเด็กและนิทรรศการอาวุธทางทหารมีการนำข้อมูลของ Skyblade ไปใช้ในหลักสูตรของมหาวิทยาลัยด้านวิศวกรรมการบิน เพื่อสร้างบุคลากรรุ่นใหม่มารองรับอนาคตของอุตสาหกรรม ช่อง Dash Moto จะติดตามความคืบหน้าของโครงการนี้อย่างใกล้ชิด เพราะถือเป็นตัวอย่างที่สำคัญขององค์การพัฒนาเครื่องบินขับไล่โดยประเทศขนาดกลางด้วยทรัพยากรของตนเอง หาก Skyblade ประสบความสำเร็จต่อเนื่องอาจเปิดโอกาสสำหรับการส่งออกในอนาคต ซึ่งจะส่งเสริมบทบาทของไทยในตลาดอาวุธโลก ในอนาคตกองทัพอากาศมีแผนขยายฝูงบิน Skyblade และพัฒนาให้เชื่อมต่อกับอากาศยานไร้คนขับ เช่นโดรนร่วมรบเพื่อเสริมศักยภาพในการปฏิบัติการรบยุคใหม่ คาดว่าจะมีการอัปเกรดซอฟต์แวร์ให้รองรับระบบนำทางอัตโนมัติ การตรวจจับภัยคุกคามด้วย AI และระบบเครือข่ายแบบเรียลไทม์ Skyblade 2026 คือบทพิสูจน์ของประเทศไทยว่าความมุ่งมั่นนวัตกรรมและ